โยโย่ <laughs> ไล่ออกแนวแนวนั่นนี่บ่วิธีไล่นะ โอ้ ตายแล้ว <laughs> ครับมื้อนี้เขามาเอามิ้มนะครับ มากับเซียนดาว <laughs> เดี๋ยวนี้
อาจารย์เข้าไป
เอาไม่ เอาเอามีม
อยู่ได้นะ
เดี๋ยวไปเบิ่งห้างมันก่อนครับ
ดี
อยู่ไส
ไหนครับที่เราจุดจอดเลย
ไสอ๋อเห็นแล้ว
เข้าไปเลยผมไปยัง
บ่ เห็นอยู่ปะวะ นะครับ ผมมาเบิ่งวิธีครับโอ้ เตรียมอย่างแน่นี่เน่ง เตรียมอย่างแน่นี่
อืมก็นี่แหละเอาควันเอาไฟหรือว่าเป็นหยังเอาหยังก็ได้งั้นมันสะดวก
กาบมะพร้าว
ในแบบมาได้ห่างพวก
เออนายแบบนายแบบ
งั้นมันสะดวก
กาบมะพร้าวนะครับ ในการตัดงาไม้นี่ทางทางไปเองบ่หรือว่าเป็นแนวนี้อยู่แล้ว
โอ้ยยอมแปลแล้ว
เข้าไปได้เลยครับโอ้ยยังไม่ไป
อันแรกนะครับเคลียร์ไม้ก่อนเคลียร์ไม้ก่อน
ใส่เยอะอยู่
<laughs> อาศัยสูงนะครับ
เออ เอามาแค่ไปเลยบันได
<laughs> อาศัยสูง
ตัดต่อนะ อย่าลืมนายแบบมาเด้อ
มันบ่ได้ตอดอะวะ
เฮ้ยอย่าเว้า
ยุ <laughs> โอ้ยสิบ่ตาตู่บ่ซะมื้อ มาแล้วครับ ทางลงเทละน้อยนะครับ
โอ้ย โอ้ยแก่แล้วนี่นะ
แกโอ้หางใหญ่แล้วเนาะโอ้มันใหญ่ดิสะหางนี่
แก่แล้ว อันนี้อันนี้ห้างเหรอ โอ้ยเหลือให้คนเนาะ เห็นซ่าพวกนั้น
โอ้มันอยู่น้ำก่อไผ่แนวนี้แม่นบ่
มันอยู่หมดนะทำไม
บ่
แปลนสิอยู่
อืมโอ้บินแล้ว ห่วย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 คือออกแล้วบัดนี้
เดี๋ยวอย่างเนาะ
บ่
อืม
บ่ตอดได้วะ
อยู่ซื่อ
ห่วย
โอ้เสียดายเลย
บ่แล่นก็แล่นเด้
เสียดายจริงๆมันมัน มันแก่แล้ว โอ้ที่ห่างเลยพวกมันใหญ่
อืม
เป็นซ่าโพดลัง
โอ้คันอูฐนี่มันก็สิบินออกเรื่อยๆ
เสียดายจังเลย โอ้ห้างก็มันใหญ่ที่ห้างแล้วนี่
โอ้เนาะหางใหญ่ดีนี่นะ
มันเป็นหัวหน้ามันเต็ม
เออก็บินหนีออกเรื่อยๆเนาะนี่เนาะ อ๋อโอ้
โอ้
สำหางผึ้งผู้ใดนี่นะ
บ่มีอยู่มาละ ที่ห้างแล้ว เห็นซ่าโพด
อืมลูกก็บ่มีเลยเนาะ ลูกมันออกเบิดเลย
แต่มึงหัวหน้ามันจะเดือให้บ่
ว่าเนาะคือหน่อยแท้ซะ
ที่ห้างอะไรดาว
ฮะ
เห็นซ่าโพด
พ่อไป
อ๋อเดี๋ยวมึงกลัว
มึงหัวหน้ามัน
ก็มันใหญ่
ตีหัวหน้ามันเนอะ
หึ
ตีมึงหัวหน้ามันเนอะ
เอาลิ้นแจ๊ะเบิ่งเด้อวะ
ได้ดอกคือห้างวะมือก่อนนะ
หัวหน้ามีเลยวะ โอ้ยมีหัวหน้าอยู่ครับ ทางก่อนนะมีหัวหน้าเลยตัดมาเลย
สำนี้บ่แล้วก็ตัดเลยบ่นี่นะ
เออ ถึงอยู่บ่ล่ะ ว่ามันเศร้าสองหาง
ไม่ใช่นะ
หางงามหางใหญ่เขาแขนหัวหน้ามัน
ไปเอานะ
เออ
โอ้
คนเดียว ผมได้ทายไม่เคยแล้ว เห็นอยู่บ่เนี่ย
เห็น
เมื่อชีพเขาทำกันครับสดๆตัวใครตัวมันเดินมานะ
<laughs> น้ำไผ่อยู่แทงตา โอ้ คันมันโตดนี่มันต้องเป็นน้ำหยังนี่มันจึงโตดแสดงว่าแบบมันบ่ฮ้ายปานใดเนาะซุมมิ้มนี่เนาะ
หมามันเอาไอ้มันเศร้าเนี่ยเวลานั้นเออมันต้องตีมัน
<laughs> ฮะ
ถ้าตัวหนึ่งต่อแล้วมันสิตัวหนึ่งมันจะตามมันรู้ได้
ได้กินบ่
เออ ถ้ามันบินว่าข้างข้างบนเนี่ยบ่เป็นอย่างครับมันมันแรงมาต่ำเขาน่ะคือว่ามันให้
เออ
แต่เวลามันถือไอ้ควันถืออย่างมันก็มันก็สงบลงมันบ่ให้
อืม ก็แต่ว่าอย่าให้โดนตัวแรกก็พอ
แต่เริ่มสิปล่อยเกสรใส่เนี่ยมันก็
มีกลิ่นนั่นเนาะตามกลิ่นบ่
มันลังอันนั้นมาเออ ใครบอกไม่เมื่อชีพออกมาได้เนี่ย
โอ้มีอุปกรณ์เอาไว้ของมันอีกคนนะ โอ้ออกใหม่ได้นี่เนาะ
อืม หัวยังยังบดติดเต็มเต็มเลยต้องเบิ่งข้างๆเต็มจังไง
หืมนั่นได้เหรอมัน ขางไม่ได้เดี๋ยว
โอ้เกือบห้างแล้วบ่นี่
อืม เห็นซ่าพวกนี้
เฮ็ดซ่าคือเฮาเริ่มเฮ็ดซ่า ฮะ แต่สวยอยู่แล้ว
ใช้หลังเงามันนะ
ตัวนั่นเด้
มีหลายงานเลย
โยโยโยบอก <laughs> นี่เสียงเฮ้ยนี่มันเอาแล้ว <laughs> ดึงกล้องเลยน้ำบ่ทันนี่นี่
ว้านี่เนาะ
ตัดออกเทละน้อยนะครับเพิ่นตัดออกเทละน้อย รอแล้ว รอแล้วมาแล้ว
มันใหญ่มันจากห้าง
หืมป๊อดคนมาทันแต่มันบ่ห่างเนาะ ก็สิได้หลายห่างนี่นะ
เห็นซึ่งอยู่แล้ว
แบบตัวมันกำลังเต็มที่นะ
อู้เหลืออยู่
ไม้แทงตาเลย ออกมาแล้วโอ้ยดูกัน มาแล้วนะครับ
นี่บ่
อืมได้อยู่
เฮ้ยลูกขึ้นไปกันเลย
อ๋อ
อืมไปแล้ว
โชว์เป็นอันหนาๆไหมเออ เออ
อืม
สี่ห้านะโอ้น้ำ
โอ้ปานห้างเฟิงวะ
ได้อยู่
คนได้ไหม
น้ำเต็ม
โยโย่ ไล่ออกแนวแนวนั่นนี่บ่วิธีไล่นะ โอ้ ตายแล้ว <laughs> คุณอ๋อ
ตัดตากล้องกันนะสิไปเลยลูก
โย โอ้
เต็มดิ ได้แหกแปลกอ่ะต้องใส่ถุงเนาะ
นี่ใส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 ่มันบนมีหน้ามันนะ
ฮะ อืม
บีอย่างน้อยเนาะ
อืมเห็นเห็น เห็น
โห
เหลืออยู่
หลายขนาด
เห็นเห็นเห็นก่อนนี่โอ้พี่เต็มหมดเลยนี่
ลืมครับกำลังดี
อืม
เริ่มแห้งแล้ว บ่ได้พอ
อันนี้ลูกมันออกเบิดเนาะ
อืม
ยังในหัวหน้ามัน
เต็มจ้า
เอาถุงออกมา
เรียบร้อยครับครั้งแรก
ฮะ เอ๊ะหัวหน้าบ่
เอาคนน้ำเอาคนน้ำโอ
ต้องแกะที่มันหน่อยว่ามันมันลูกมัน
้ พาหนุ่มเกาหลีมาเอามิ้มครับวันนี้
บินจง
เอาพวกนี้นะ
โอ้โอ้
เอาเลย เอาข้างหนึ่งทิ้งไปพวก เกาหลีบ่เกาหลี
อืมพาหนุ่มเกาหลีมาเอามิ้ม
เอาเลย ดังนะ ดูครับนายแบบเขานะออกเลยดังนะ
อ่ะลืมลืมมามีหน่อยไหมละ
ฮะ
ลืมมีหน่อยไหมละ
นั่นแหละคุยกันได้ไหนวะ
ลืมยังอยู่อ่ะเอาตื้อสี่ออกนี่
เอาชิว
ลืมลืมอย่างอยู่โห
อ่ะให้มันเบิ่งครับดูนี่ อันนี้ ทิมหางกันไว้ครับเอาแล้วทิมหางไว้ครับ
มันห่างแล้วมาหมดทัน
เออ
เออ
แต่หัวน้ำดูหัวน้ำครับ
เอาเลยหัวน้ำอืม นี่นี่นี่ใส่บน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 หน่อยนี่ แม่ปะ เข่าจ้ำนี่เนาะ
เกือบ
เจ้าไปใส่ขวดจักหังจังสิได้ขวดหนึ่งนะ
แล้วแต่
แล้วแต่หน้ามันวะ
พอตอนนี้มันอันนั้นละ
เออมันอยากมันอยากเบิดเบิดเลยเนาะ
เดี๋ยวปาดออกนี่ เรื่องมีดบางมัน เรื่องมีดบาง มันแม่งไหมแม่งเออเนาะ ผีเสื้อเกสรมันมาอยู่นะ มันจะมากิน
อืม เออห้างกำลังห้างมันก็มากินน้ำอันนี้มันเนาะ
ดูน้ำครับ
ผีเสื้อน้ำหวาน
มากินน้ำหวาน โมเมนลูกมิ้มได้อันนี้นะ
โมเมนได้
<laughs> อ๋อลูกตัวใหญ่แท้ว่าจะหย่ำแตกตับแตกตับ
มันยั่วเลย โอ้เห็นตาเราไม่เห็นเดี๋ยวก็เหนียวเต็มหมดเลยนี่
บอกเน่งบอกอยู่
ออกไม่ได้บอกออกไม่ข้างแล้วบอก นี่ข้างในนี่นี่ เอาเอาดึงออกแล้ว
เอาละครับหลังแรกเอาเอาไว้
ขั้นไปครับครั้งแรกครับ
พอละ
มากับเส้นดาวกับเส้นเน่งครับวันนี้ <laughs>
จับดึงแล้ว
เบิดแล้วบอหรือว่ามีอีกอยู่บอนี่
เออมือมันจะเป็นหรอ
หึ
มีแต่ทางไหนเนาะเนี่ยครับ
อืม
ปล่อยไป
ไปอ๋อ
มันจะเป็นว่า
นี่นะครับห้างแรกเอาเรียบร้อย
เอาเลยบอก
เดี๋ยวไปห้างสองต่อครับ ไปเลยครับ ลงแล้วครับยานี่เกือบตกโอ้ตกตก ดีนั่นแหละโอ้โหออกมาแล้วครับ